นุ่มมารอใครลูก โอ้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 อยู่ที่นี่ลูกเอา นุ่มมารอใครลูก มารอใครลูก ไม่ลองลูกไม่ลองลูก นุ่มนุ่มนุ่มอุ้มมาก่อน เฮ้ยใครมาเถียงเฮ้ยใครมาทิ้งวะ ทำไมลูก โอ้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  ทำไงดี โอ้โอ้อยู่นี่ลูก สวัสดีครับ <coughs> ผมจะมาตอบคอมเมนต์เอ่อตอบคนที่ถามว่าคอมเมนต์นะครับหาว่าผมทำคลิปคลิปขึ้นมานะครับผมไม่ได้ทำคลิปนะครับพี่ นี่คือเรื่องจริงนะครับผมเจอเมื่อคืนจาก ผมไปส่งลูกน้องนะครับไปทำงานที่ยี่สิบเอ็ดไร่นะครับผมจะมาตอบคำถามนะครับตะกี้ผมก็ไลฟ์สดบอกไปทีแล้วนะครับ ผมไม่คิดจะทำคอนเทนต์หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับผมเป็นพนักงานบริษัทนะครับ <coughs> อยากตอบพวกที่คอมเมนต์นะครับหาว่าผมทำคลิปนู่นคลิปนี้นะครับผมไม่ได้ทำนะครับ คือผมไปเจอเด็กจริงๆนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่า ผมพาลูกน้องพม่า ไปส่งทำงานอีกที่หนึ่งของคลังสินค้าผมนะครับ แล้ว <coughs> ขากลับ ผมกลับมาก่อนผมกลับจาก พอไปส่งลูกน้องเสร็จปุ๊บ ผมก็กลับคลังมา ผมมากับหัวหน้าผม ตัวผมไม่ได้เห็นตอนแรกหัวหน้าผมคนเห็นนะครับหัวหน้าผมคือ ผู้จัดการฝ่ายนะครับหัวหน้าแผนกผมก็ยืนยันได้นะครับ <coughs> ผมขับกลับมาปุ๊บพอขับเลย เอ่อหัวหน้าผมอะตะกิดบอกว่าเอ่อพี่แต้มพี่แต้มเจอเจอเด็กนะครับ เจอเด็ก อันนี้ผมก็บอกใช่เออดูดีผมขับรถรถกระบะนะครับผมก็เปิดกระจก ผมก็เปิดกระจกแล้วผมก็บอกว่า ผมก็มองกระจกกระจกข้างนะครับผมก็มองกระจกข้างเฮ้ยเด็กจริงว่ะแล้วเดินออกมาทางลาดยาง เดินออกมาทางลาดยางผมก็เลยเลี้ยวหัวกลับแต่ทีแรกหัวหน้าผมไม่ให้กลับเขากลัวสองอย่างก็คือหนึ่ง อาจจะไม่ใช่คนเพราะเด็กที่ไหนจะมาอยู่ใต้ต้นไม้ตอนคืนสอง อาจจะเป็นนกต่อ คือแบบ เอาเด็กมาล่อเพื่อที่จะปล้นนะครับประมาณเนี้ย ผมก็เลยตัดสินใจผมไม่กลัวเพราะว่ามันใกล้ มันใกล้กับศูนย์กระจายสินค้าของผมผมก็เลยกลับไปดูเด็ก ผมจอดรถกระบะผมว่าเอ้ยหนูผมว่าอย่างที่คลิปคลิปที่ผมโพสต์ไป ผมว่าไอ้หนูเออพ่อมึงอยู่ไหนเนี่ยมาอยู่อย่างนี้ได้ไงเด็กมันก็ร้องพูดไม่ได้เลยคือเด็กเด็กเด็กพูดอะไรไม่ได้เลยนะครับ <coughs> เด็กพูดอะไรไม่ได้เลยอันนี้ผมก็เลยอุ้มเด็กผมอุ้มเด็ก อุ้มเด็กแล้วก็ ผมก็มองกับหัวหน้าผมผมก็บอกว่าเออ เอาไงกันดีอะผมก็ปรึกษาหัวหน้า ผมก็เลยอุ้มเด็ก ไปที่ป้อมยาม หน้าศูนย์กระจายนะครับผมก็ถามว่าเอ้ยไปแจ้งมูลนิธิได้ไหมหรือว่าไงผมไปตั้งสติก่อนเออไปอยู่ตรงป้อมยาม ผมก็เลยบอกว่าหัวหน้างั้นรอผมอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมมาผมขอกลับไปที่ไปดูที่เกิดเหตุอีกทีหนึ่งผมก็เลยขับรถกระบะกลับไปที่เกิดเหตุอีกทีหนึ่ง พอกลับไปปุ๊บ ผมก็ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวมีวิดีโอแต่ผมตอนที่พ่อเด็กวิ่งออกมา ตอนตอนที่พ่อเด็กวิ่งออกมา ผมไปกดวางโทรศัพท์ก่อน ผมถ่าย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 ไป แล้วผมก็ตะโกนผมก็พูดว่ามีใครปล่อยเด็กออกมาเล่นปะครับผมก็เดินเดินเดินไปแล้วไปจะไปเจอกับ ห้องแถววราพรเนี่ยมั้ง ชื่อห้องแถววราพรผมก็ดูประตูใหญ่มันมีประตูใหญ่กับประตูเล็กประตูใหญ่ปิดแต่ประตูเล็กก็เปิดผมก็เอะใจว่าเฮ้ยทำไมประตูเล็กเปิดผมก็เลยตะโกนคราวนี้พ่อเด็กวิ่งออกมา ตอนนั้นแหละซึ่งโทรศัพท์ผมก็ตกใจเหมือนกันเด็กเพราะว่า พ่อของน้องอ่ะเมาอาการเมานะครับผมก็เลยสอบถามเบื้องต้นผมสอบถามว่าเออ เออมันเป็นไงทำไมปล่อยให้ลูกออกมาอย่างนี้มันบอกว่ามันออกไปซื้อของข้างนอกผมพูดอย่างนี้ผมบอกไปเลยไปดูลูกเลยลูกผมก็รับมันไปที่ป้อมยามผมมีพยานหลายคนนะครับ <coughs> แล้วผมว่ามันเมื่อคืนน่ะพ่อเด็กยังก้มกราบผมเลยเมื่อคืนเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ทำคอนเทนต์เนาะ อยากให้รู้ไว้เพราะผมว่าไลฟ์สดไปแล้วแต่มาพูดถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูอีกทีว่าที่ผมทำไปเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์ผมก็ไม่ได้อยากดังอะไรมากมายหรอก อันนี้ผมก็เลยเขาก็มากอดแล้วก้ม ก้มกราบผมบอกขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่ เออแล้วผมว่าเออทีหลังดูลูกให้ดีผมก็ว่าไปพักหนึ่ง แต่เมาอาการพ่อเด็กเมาด้วยครับ ตอนนี้ ผมก็อยากมาอธิบายแค่นี้แหละครับ เพื่อคนที่คอมเมนต์ไม่ดี ซึ่งไม่ได้สร้างสรรค์แต่มันก็ไม่ได้อยู่ในหัวสมองอยู่แล้วครับเพราะผมไม่คิดจะดังทางพวกนี้อยู่แล้วเพราะผมทำงานมีที่ทำงานนะครับ เนาะ ฝากไว้คิดนะครับ ฝากดูแลเด็กๆด้วย เพราะว่าพ่อแม่ ซึ่ง <coughs> ลูกอายุประมาณนี้ไม่น่าทิ้งลูกไว้ เด็ก ยังพูดไม่ได้เลยครับและพ่อเด็กก็อายุประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ นั่นแหละครับผมทำคลิปมาเพื่อที่ ความสบายใจอธิบายให้มันสบายใจนะครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายตรงแฉ